สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับผม อ่ะวันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะครับผม เลขรางวัลก็ออกไปแล้วนะครับผม อ่าตามนี้ตามนี้ตามนี้ออกไปแล้ว หกหนึ่งแปดอ่ะเรามาตามชมเลขปู่ดำปู่ขาวกันแล้วครับผม เลขปู่ดำปู่ขาวเลขที่คนตีไม่ออกบอกไม่เป็นนะ นะครับผมเป็นยังไงเป็นยังไง อ้าวเข้าปังปังมาหลายงวดนะครับผม งวดนี้ก็มาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปู่เยี่ยมได้มาแล้วนะครับผม อ่ะมาดูตัว ปู่ดำปู่ขาวจะปังไหมในงวดนี้ เดี๋ยวให้ปู่เยี่ยมสวดคาถาก่อนนะครับ สาธุสาธุพุทธัมสังมังครังโรเกธัมโมโรเกนุตโรสังโฆปวโรเสโทติเอตมังคารมุตตมังพุทธังสรณังคตาธัมมังสรณังคตา สังฆังสรณังคตาผู้ขานับถือ ผู้ขาจึงได้ยกมือสิบนิ้วเว้าวอน ถึงองค์ปู่ดำปู่ขาวขอประสิทธิ ให้สำเร็จ ให้เห็นใน จิตในใจของผู้ขานี้เถินนะ เอาเด้อปู่เอ๋ยพุทธัมสังมังคลังโลเกธัมโมโลเกอนุตตโร สังโฆปวโรเสโทติเอตมังคระมุตตะมังอ้าวมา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  ปู่เยี่ยมสวดคาถาแล้วระลึกถึงท่านนะ อ่าให้แม่นยำเด้อปู่เด้องวดเนี่ย อ่าเขียนมาแล้วนะอ่า ปู่เขียนประมาณนี้แหละอ่างวดนี้จะยากหรือง่าย นะครับผมเรามาดูกันเขียนดอเด็กก่อนเพื่อนนะดอเด็กนี่เลขของท่านคือเลขสองนะแปด เหมือนเดิมเราหกซ่อนไว้ในแปดแล้วก็มาเขียนเจ็ด เขียนเจ็ดแล้วก็มาเขียนเก้า หรือหกนี่ยากยากมาก อืมมาเป็นคล้ายตัวสามอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็เขียนปีปีพศนะ เหมือนเลขหกเลขเก้านี่แหละพศหกสิบสองนะเขียนเลขสองนะ อ่าปู่บอกว่าเป็นเด็กสองปีนำส่งนะ อ้าวคำนี้แปลก เป็นเด็กกี่ปีปู่ปู่บอกว่าเด็กสองปี คำว่าสองปี สองปีฟังให้ดีนะสองปีสองปี เดี๋ยวขีดไว้ก่อนสองปี <laughs> ปู่ว่าสองปีว่างั้น สองปีสองปีกับสองขวบวันเดียวกันนะฮะปีกับขวบอ่าทีนี้มาดูฝั่งนี้ ปู่เป็นผู้เฒ่านะ ปู่เป็นผู้เฒ่านะปู่เป็นเด็กน้อยสองปีนำส่งเป็นผู้เฒ่า พูดมาอีกแล้วเป็นผู้เฒ่านะ เอฟ ซี แฟนช่องเคยเห็นแล้วนะปู่เป็นผู้เฒ่า จับไว้เลยหกเจ็ดแปดเก้านั่นแหละ อักษรเอาขออักษรหน่อยปู่ปู่ให้อักษรปกสหรือปจส ปู่ว่านะปกสหรือปจสนะครับผม อ่ะ เลี้ยง ตัวเลขให้ดูได้ไหม อ่าจะพยายามเลี้ยงลองดูจะหมดทุกตัวไหมนะครับผม จะหมดทุกตัวไหมจะเลี้ยงลองดูดอเด็กนี่เป็นเลขสองนะครับผม เลขแปดก็มีนะเลขแปด แปดกับหกนี่ทับกันไว้อะเลขแปดเลขแปดจะเลี้ยงให้ดูเลี้ยงให้ดูเลี้ยงให้ดู เลขเกียรติอยู่ไหนเลขเกียรติเอาไปแล้ว เลขหกอยู่ไหนแปดกับหกนี่มันทับกันไว้อย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วมามีหกสามอีก อยู่ตรงไหนหกสามอยู่ตรงไหน อ่าปีหกสองนะหกเยอะเหลือเกินนะฮะ อ่าเอาหกเยอะแบ่งปันกันแล้วตัวนี้ก็หกตัวนี้ก็หกเอามาใส่อย่างนี้ ปีหกสองนะ ยังเหลืออีกตัว ยังเหลืออีกตัวยังเหลือเก้าโว้หาเก้าไม่เจอ แบ่งปันกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเก้ามาอยู่ตรงนี้นะเก้าหรือหกนะฮะ เก้าหรือหก อ่ะประมาณนี้นะครับผมเลขปู่ดำปู่ขาว นะฮะ ไอ้ ถ้าจะเล่าถึงตำนานปู่ดำปู่ขาวเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังซะหน่อยนะครับผม อ่าเล่าให้ฟังสักหน่อย ถ้าจะพูดถึงตำนานปู่ดำปู่ขาวเนี่ยก็ สี่สิบห้าสิบปีมาแล้วล่ะครับผม ก็มีการประทับทรงกันเอาที่ ข้างวัดน้ำคลองแหละครับบ้านแม่ทำ กุมภาวาปีหนุนครับ คนทั่วสารทิศก็ไปกันนะครับผม อุดรไปหนองคายไปเมืองเลยไปขอนแก่นมา ไปนั่งฟังกันนะฮะสี่สิบห้าสิบคน รถจอดเต็มนะครับผม <laughs> ได้กันไหม บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะแต่ปู่เยี่ยมก็ได้หลายเที่ยวเหมือนกัน ท่านเข้าทรงเสร็จท่านก็ให้ นะฮะ เรียกว่าโชคลาภท่านก็กินตะเกียง คือเอาเทียน จุดเทียนแล้วก็ จ้ำ เข้าปากแล้วก็จ้ำที่ฝ่ามือ เห็นไหมเห็นไหม เราก็มองแต่ตรงนี้ฝ่ามือ ไม่เห็นนะท่านท่านดูโชว์ที่นิ้วมือท่านบอกว่าสีมา คนก็ดูไม่ออกกันหรอกนะครับผม สังเกตจริงๆถึงรู้ บ้านเลขที่ปู่เยี่ยมก็สี่ศูนย์บ้านของแม่แดงนี่เก้าเก้า ท่านบอกว่าถึงคิวเราท่านก็บอกว่าอ้าว บ้านเก้าเก้าสี่ศูนย์ไผสีเก่งก็กันละพอว่าเก่งซ้ำกันได้ละนะ โอ้โห รู้อย่างนั้นก็ไปจัดหนักเลยเก้าสี่สี่เก้า เป๊ะได้ครับผมได้เหมือนเดิมออก เก้าสี่ตรงๆนะ นี่ท่านให้อย่างนั้นนะมีบางมีงวดหนึ่งจำได้นะก็ถามว่า ปูปู เรียกอยู่ต่ำหรืออยู่สูงปู อ่าเครื่องกลางละ พอว่าอยู่เครื่องกลางละพอว่าตัวลูกละไม่ใช่ลูกตัวพอคนสี่สิบห้าสิบคิดไม่ออกสักคนครับผม ปรากฏว่าเลขออกครึ่งกลางก็มันไปออกที่ห้าศูนย์แล้วครับงวดนั้น ออกสี่ห้าศูนย์โอ้ปังปัง ได้เหมือนเดิมเพราะว่ารู้จักครึ่งกลาง มีเที่ยวหนึ่งท่านบอกว่าอ้าว ย่างมาบ่ละเราขี่รถไปแท้ๆถามว่าเดินมาไหม เดินมาบ่ละย่างมาบ่ละอ่าคันมูเจ้าย่างมากับย่างเมื่อสละ ปรากฏว่า เที่ยวนั้นก็ บางคนก็คิดไม่ออกหรอกนะครับผม ปริศนาปัญหาท่านให้ เดินไปเดินมาเดินมาก็เดินกลับก็สองสองนะครับออกสองสองปั้งนะครับผม อ่า ร่างทรงท่านตายล้มหายตายจากไปหมดแล้วครับผมไปหมดเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ไม่มีร่างทรงนะ ปู่เยี่ยมก็ได้ใบของใบโชคลาภของท่านนี่แหละ ไปเห็นเก่าๆที่สอดไว้ในสมุดยี่สิบปีแล้วมันไม่หายนะ ก็เลยนำมานบ ใส่หัวเคารพบูชา สวดคาถาลงไปเลยนะครับผมอสังสุรไกไสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลักขณะวัตตาสุขังสุขัง มันเป็นเลขของปู่องค์ดำองค์ขาวนะครับ เป็นคาถาของท่านสวดประจำ เราไปบ่อยจนจำได้สวดได้ เออสวดได้แล้วลึกถึงประสิทธิ โอ้ประสิทธิมาจริงๆนะ มันก็เห็นอยู่ในตานี่แหละนะ เออเขียนอย่างนั้นเขียนอย่างนั้นเราก็ เราก็มาลอกเลียน อ่าปังปังมาหลายงวดนะครับมีคนได้สามตัวบนมาหลายงวด อ่าได้ลอตเตอรี่กันหลายงวดทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะฮะ โทรมาบอกอยู่ อ่างวดนี้ปู่เยี่ยมให้วันที่ห้าเลยนะครับผม อีกสี่ห้าวันไปทำลงอีกทำลงเรื่อยๆเพราะว่าบางคนก็ไม่เห็นคลิปนะฮะ ฉะนั้นต้องปล่อยคลิปเยอะๆให้เห็น เลขปู่ดำปู่ขาวนะฮะ อาจะมาไหม เลขปู่องค์ดำองค์ขาวนะครับผมในงวดนี้ อ่าเป็นอมตะไปแล้วนะครับผม อ่าส่องดูเป็นอมตะไปแล้ว นะอาจจะปังที่ตัวไหนนะครับผม จะปังที่ตัวไหนจะปังที่ตัวไหน เออ จะปังที่ตัวไหนอ่า จะปังที่ตัวไหนอ่าปู่เยี่ยมขยับขยับให้ดูไปเฉยๆอย่างนั้นแหละครับ เราก็ขยับกันเองนะครับ ปู่เยี่ยมไม่ได้ใบ้ไม่ได้อะไรแต่ว่าวาง ให้เห็นเฉยๆนะว่ามาตัวไหน อืมถ้าบังเอิญมาตัวนี้ก็โชคดีอ้าวนำตัวเลขไปเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้นะครับผม ไปเก็บกันเลยไปเก็บกันเลยนะฮะ เจอเจ็ดสองเก้าก็เอามาเลยเจอเก้าสองเจ็ดก็เอามาเลย เจอเจ็ดเก้าสองก็มาเลยเจอแปดสองเอามาเจอแปดสามละเอามาอย่าให้เหลือ นะครับเจอเก้าสองละเอามาเจอเก้าสามเอามานะครับผม อ่าท่านอาจจะถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้นะครับในชุด ที่มีชื่อว่า สูตรปู่ดำปู่ขาวอมตะครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับปู่เยี่ยมลาพาจากนะครับ อยู่ดีมีสุขมีเงินมีทองมีอยู่มีกิน กันทุกท่านนะครับผมอ่ะอำลาอำลากันเท่านี้ ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า คำแล้วคำแล้วคำแล้วอ่ะ ลากันนะจะมืดแล้ว โอเคโอเค